สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามีปัญหาเรื่องกับเพื่อนคนที่ชื่ออีกันแล้วนะคะ เราจะมาโหลดแอปนี้นะคะ แอปที่พี่ใช้เป็นประจำมากที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มแรกเข้ามาในนี้ก่อนเนาะไว้ที่หลังแม่งเลย เออเราเข้าไปในแอปนะคะ เราก็ตามหาแอปให้นายเจอ รู้สึกว่าพี่ก็น่าจะลำจะหาอยู่เนาะ หาหาเมื่อไหร่จะเจอ ถ้าสำหรับพี่พี่อาจจะอยู่ว่าของแอปพี่น่าจะอยู่ข้างล่างแหละ ที่พี่เราโหลดมาเนาะ เราก็ต้องหาเนาะแล้วเผื่อไปกดอะไรนั่นน่ะ ช่างเถอะ เราต้องหาเรื่อยๆหาเรื่อยๆหาเรื่อยๆรู้สึกว่าการหาของพี่นั้นมันก็หลายชั่วโมงนะพี่บอกจริงๆเพราะว่าพี่โหลดแอปเยอะเกินมาก ทำอะไรไม่ถูกเลยตอนเนี้ย อันนี้อะไรมันหมุนติ้วๆเอาช่างเถอะ หลายอันจังเลยเลย เหมือนว่าน่าจะหาแอปนี้ไม่เจอเนาะเดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นไปอีกแล้วกันเผื่อจะเจอ อ๋อนี่เจอแล้วเราต้องโหลดแอปนี้นะคะแอปนี้ที่พี่ใช้เป็นประจำเนาะ เราก็ทำอะไรให้ได้ อย่างแรกติดตั้ง ติดตั้งเสร็จปุ๊บก็เปิดแอป นะคะ เออสำหรับพี่พี่ติดตั้งมาตั้งนานแล้วเนาะ เออแล้วก็เข้าไปในแอปเนาะ โฆษณาขัดจังหวะ เข้าใหม่อีกแหละ อีกแล้ว น่าเบื่อโฆษณา อีกแล้วอีกเลย เร่งด่วนได้ไหมแล้วต้องใช้การปฏิกายานลักชุง
สะเทือนหมดละหนวกหู
เอออุ้ยอีกแหละ มันน่าหมั่นไส้มันเหลือเกินนะเนี่ย ทุกคนใครคิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยก็เวลาโหลดแอปมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็ ทำไงให้ได้มันเอาออกไปที ที่เวลาที่ทำคลิปมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยอะที่ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะเหตุโทรศัพท์หรือเป็นเพราะเหตุอะไร ละเสียเวลาเนาะ อ่าเราเห็นคลิปนี้กันใช่ไหมอย่างแรกเรากดคำว่าแม่แบบแล้วก็เลือกรูปภาพนะคะ เลือกรูปภาพมา ตามที่เขานำจำนวนถ้าถ้าสามรูปก็คือสามรูป ถัดไป อ่ะเรามาดูคลิปก่อนพอได้ไหมถ้าแบบว่าพอเราตั้งแบบว่าไม่เข้าข้างกันก็คือปรับใหม่ได้และต่อไปก็คือส่งออกก็ได้นะ จริงๆส่งออกเลยเราต้องดูคลิปให้จบแล้วว่ามันดีไหม อ่าดีมากแล้วก็ส่งออกเออส่งออกปุ๊บ ให้เรานะคะ บอกไว้ก่อนให้เรานะคะ กดบันทึกรูปวาดนะคะ เออ แล้วเราก็ไปไล library ไป library แล้วก็กดสร้าง กดสร้างนะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยแน่ใจมีรูปภาพแล้วก็มีวิดีโอนะคะ เราก็แอบกังวลอยู่ เราไม่รู้ว่าทำอะไร เราก็เลยต้องมากดอันนี้ก่อน อ่า คลิปวิดีโอ คลิปหนึ่งอย่าง งั้นก็เอานี่แล้วกัน ไปกดคำว่า นี่แล้วกัน โปรเจกต์ที่เราทำมาหลายปี เราต้องหาอะไรอ่ะ คลิปที่เราทำมาตั้งแต่นาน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 อีกเยอะเดะจบ อ้าว ปักหาเอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอันนี้ก็แล้วกัน เออ ไม่ซื้อไม่ซื้ออะไร <laughs> เราใช้วิดีโอแล้วกันนะคะ ภาพนี่วิดีโอนี้แล้วกัน เดี๋ยวคิดในใจละ อ่า เราก็แบบว่าน่าจะมีคลิปเท่านี้นะคะ ก็ต่อไปนะคะ ให้เรานะคะ สามารถบันทึกเสียงได้นะ บันทึกเสียงได้ ก็คือกดบันทึกเสียง แล้วก็กำลังหาเสียงอยู่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่กดเพลงละ อะไรอะเสียงมือเฟกอเฟอร์ อ๋อ นี่บันทึกเสียงให้เรากดคำบันทึกเสียง แล้วก็กดตัวสีฟ้าๆเลยนะคะ กดตัวตรงกลาง ร้อยมานับถอย แล้วก็จับพูดได้เลย จริงๆ จับพูดไปได้เลยนะคะ เออ แล้วก็หาเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เนาะ โอ้อาจจะรู้ว่าเอฟเฟกต์คืออะไร เอฟเฟกต์ ก็คือมันเป็นอันหนึ่งเนาะ เราใช้ เอ ไอ ไม่ได้ เออเราใช้อันไหนอะ แป๊บหนึ่ง โฆษณาอีกแล้ว โอเค อีกข้างหน่อย เนี่ยเราจะไปกันต่อเนาะ เอฟเฟกต์ อ๋อ อยู่นี่ มันมีเอฟเฟกต์หลายอันมาก เอฟเฟกต์นี้ ก็ขอเพิ่มเสียงหน่อยนะ แล้วปูชีไลท์มากเลยนะคะ คือมันเป็นเอฟเฟกต์แล้วคือเราไม่ได้อะไรมากเนาะ เราก็เลยลดให้ตามมันขนาดเนาะ เรารู้ว่าเราเป็นคนยังไง และอย่างหนึ่งที่เราไม่รู้ เราก็มีเอฟเฟกต์หลายบางหลายอันหลายอันมาก เราเลือกเอฟเฟกต์ตามใจชอบของทุกคนได้ ถ้าทุกคนแบบนี้ แล้วก็มันจะมีสภาพอีกแบบหนึ่งนะ เพราะว่าเรามาดูคลิป อี พี สอง อี พี สอง อาจจะมีเพิ่มอะไรอีกเนาะ เราก็แบบว่า เออ เรารู้เนาะ เอฟเฟกต์หลายหลายอันมาก ที่บอกว่าหลายอันมากเพราะว่าหนึ่งก็ ไปไหนก็ไม่รู้เนาะ อย่างเช่นก็คือมีแต่ภาษาจีนเนาะเราพอเข้าใจอยู่ ในบางทีก็มีภาษาอังกฤษเนาะเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันถึงบ้าภาษาจีนขนาดนี้ เราก็มีหลายเอฟเฟกต์ เรารู้เราก็จะกดใช้เอฟเฟกต์พวกนี้กดผิดก็กดผิดไม่แคร์ แต่เราจะไม่ลองอันที่มันเป็นโปรเจกต์นะที่มันออกไล่สีนะคะเราไม่ลองนะเพราะว่ามันเสียตังค์ แล้วมันเสียตังค์เพราะเงินเนาะเข้าใจใช่ปะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องห่วงเนาะยังไงวันนี้ก็ว่าต้องไปอะไรนะวันนี้แม่อยู่บ้านเอ้ยไม่ใช่วันนี้ เราก็กดส่งออกนะเออแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดคำว่าเปล่าเราก็ไปดูที่ตัวเองนะคะ เราก็รู้สึกว่าดูตัวเองก่อนเนาะเพราะไม่มีอะไรทำ แล้วก็กดดูประวัติเนาะประวัติของเราก็คือเราเราลงคลิปอะไรก็คือลงคลิปนั้นเนาะก็คือเราลงประวัติตัวเองไว้ แล้วก็มาดูแก้ไข มาดูทำเพื่ออะไรไม่แบกแล้วกัน ก็คือลงคลิปได้หลายอย่างอย่างเช่นนะเราก็ใช้แม่แบบแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอไปเนาะ ก็ลองใช้แม่แบบใช้รูปภาพเหมือนเช่นเคยนะคะ แต่ว่าการส่งครั้งนี้มันจะมีโฆษณาเสียเวลานะคะก็จะแบบว่าลืมๆอึมๆหน่อยเนาะ ก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาเนาะก็พี่จะทำให้ถึงครั้งที่สองก็พอ แค่เนี้ยมันมีโฆษณาแล้วเวลาพี่ส่งออกมันมักจะมีโฆษณาเว้ยแล้วพี่ก็ต้องกด ไอ้พวกสามขีดนะ จริงๆนะ พี่บอกก่อนนะอีกไม่นานอ่ะเดี๋ยวก็จะกดสามขีดแหละ นี่เริ่มแล้ว เอาขีดแล้วก็ลบทิ้งแม่งเลย แล้วเข้ามาใหม่